สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพุทธบริษัทสี่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาคือพุทธบริษัทสี่ พุทธบริษัทสี่หมายถึงบริษัทของพระพุทธเจ้าคนที่นับถือพุทธศาสนาคือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ภิกษุคือสาวกของพระพุทธเจ้าถือศีล 227 ข้อ ภิกษุณีคือพระที่เป็นผู้หญิงถือศีล 311 ข้อ ในบ้านเรายังอุปสมบทภิกษุณีไม่ได้นะครับ ต้องเดินทางไปอุปสมบทที่ศรีลังกา อุปัชฌาย์ของภิกษุณีเรียกว่าปวัตตินี บ้านเรามีสำนักภิกษุณีอยู่สามที่ ที่จังหวัดยโสธร นครปฐม และเกาะยอที่จังหวัดสงขลา ภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนาคือพระนางมหาประชาบดีโคตมี อุบาสกคือผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย หมายถึงใกล้ซึ่งพระพุทธศาสนา ผู้นับถือศาสนาอย่างมั่นคง ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่าอุบาสิกานะครับ นะโมพุทธายะ หมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ย่อมาจากนะหมายถึงพระกกุสันทะพุทธเจ้า โมหมายถึงพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พุทธหมายถึงพระกัสสปะพุทธเจ้า ทาหมายถึงพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตรย พระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลัง พ.ศ. 5000 นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ